สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอัปเดตทุเรียนในสวนนะครับที่ลงไปน่าจะประมาณสามอาทิตย์เนาะเกือบเกือบเดือนนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วนะครับผมแตก เนี่ยครับเริ่มแตกยอดแล้ว อ่าเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะผมเนี่ยปลูกแบบบ้านๆไม่ได้อะไรเลยนะครับผมอย่างที่ทำคลิปไปแล้วย้อนกลับไปดูได้เนาะก็ประมาณนี้ผมมาลงให้ดูแล้วก็ต้นที่ ผมไม่ได้กางสแลนนะแล้วก็ไม่ได้ทำไม้ค้ำย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะว่าต้นเขานอนแค่ไหนเอียงแค่ไหนตอนนี้ตรงแล้วนะครับผมเนี่ย ตรงตามปกตินะครับผม แล้วก็จะกระตุ้นรากเขาให้สามารถ เดินได้ไวขึ้นนะครับผมอ่าแต่ต้นนี้ยังมีอาการเหมือนว่าจะแตกอยู่นะแต่ยังครับผมเนี่ย ผมว่ากำลังกำลังกำลังจะแตกอยู่นะครับผม ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ลำต้นเขาแล้วก็อาหารในลำต้นเขาที่สะสมมานะครับผมแล้วก็ระบบราก รากฝอยเนาะที่ระบบรากหากินเขา จะเดินได้ดีแค่ไหนไวแค่ไหนผมเพราะว่าทุเรียนแต่ละต้นการแตกยอดรากไม่เหมือนกันนะผมการหากินแตกต่างกันนะไอการหากินเหมือนกันแต่ว่าความแข็งแรงแตกต่างกันนะครับผม อ่าเพราะว่าปลูกปลูกเหมือนกันนะผมดินดีเหมือนกันสารอาหารแต่ละคือแปลงเดียวกันสารอาหารแต่ละที่ก็ไม่เหมือนไม่เท่ากันนะผมอันนี้เราก็ต้องทำใจนิดนึงแต่เราก็สามารถปรุงนะให้อาหารดูแลได้ตามปกติเหมือนทั่วไปปลูกบ้านๆไม่ตัด ไม่ตัดรากขดนะบางคนบอกว่า เอ่อ สูงแปดสิบเก้าสิบเซนก็ตัดรากขดเพราะผมแต่ว่าพอผมปลูกต้นใหญ่ บางคนบอกว่า เอ่อต้นมันยังโตไม่พอมั้งมันเลยไม่มีรากขด ผมก็เลยงงอ้าว หกสิบเจ็ดสิบเซน บอกว่าต้องตัดรากขดออกนะผมแต่พอผมมาปลูกเม็ดนึงบอกว่ารากขดไม่มีนะผมอันนี้ก็แล้วแต่ ครับนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคือแล้วแต่ความคิดเห็นของใครนะผมไม่ได้ว่า แต่ผมไม่ได้ตัดรากขดเลยทุกต้นในสวนผมนะครับแล้วก็ปลูกแบบบ้านๆเลยสไตล์บ้านๆเลยนะครับผมง่ายๆไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรผมปฏิบัติอย่างเดียวทฤษฎีเยอะก็ไม่ไหวนะผมปวดหัวเพราะผมปฏิบัติเลยแค่เรารู้วิธีการปลูกแค่นั้นเองนะครับผมปฏิบัติเอา ทฤษฎีมามาช่วยถามว่าช่วยได้ไหมช่วยช่วยให้เราคิดได้นะผมแต่ไม่ได้ช่วยให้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 ต้นไม้เราโตได้นะผมถ้าเราไม่ลงมือทำนะครับ มีแต่มีแต่ทฤษฎีไม่ได้ปฏิบัตินะครับ นี่ผม ลงมือทำเลยทฤษฎีไม่ต้องนะครับ ก็ ปลูกแล้วก็หาข้อมูลดูหาดูแค่นั้นเองเอาทฤษฎีมาใช้กับปฏิบัตินะผมควบคู่กันไปแล้วก็คืออันไหนที่ดีแล้วก็ใช้อันไหนไม่ดีแล้วก็ตัดออกแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยากอะไร นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกแล้วรอดทุกต้นนะตายก็มีครับผมตายก็เยอะปีที่แล้วตายยกสวนก็มีนะครับผมที่ผมเคยทำคลิปไว้เนาะที่ปลูกทุเรียนตายยกสวนเพราะว่าเรายังปลูก ไม่คือเรายังไม่เข้าใจในเรื่องของการปลูกทุเรียนเท่าไหร่แล้วก็เรื่องดินนะผมเพราะเรื่องดินสำคัญ ดินที่เราเอามาทำ โคกทำ โพนขึ้นมานะผมถ้าเป็นดินทรายโอกาสยุบตัวสูงมากและยุบตัวได้ไวนะผมทำให้บางที ต้นทุเรียนเรายุบไปเป็นแอ่งเป็นร่องนะผมรากจมทำให้ทุเรียนไม่โตตายได้ นะผมแล้วก็อย่างที่สองคือดินข้างๆยุบตัวแล้วทำให้โคนลอยพอโคนลอยปุ๊บ รากลอยรากลอยแล้วหญ้าขึ้นเราไม่เห็นราก เราเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดรากขาด ชะงักการเจริญเติบโตนะครับมีหลายปัจจัยเลยที่ผมโดนมาครับผมก็เก็บเกี่ยวมาเป็นประสบการณ์ นะผมแล้วก็มีให้เห็นที่ผมลงคลิปไป นะครับ เนี่ยครับก็ต้นนี้เหมือนกันเนี่ยที่รากลอยเป็นสองสามนิ้วเลยนะผมแล้วก็รากขาดนี้ผมก็ลองดูว่าเขาจะไปไหวไหมเนาะก็ถ้าไปไม่ไหวก็คงต้องเปลี่ยนนะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆปลูกแบบสไตล์บ้านๆนะ ไม่ได้พ่นอะไรเลยเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้พ่นอะไรคือไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะผม <coughs> นานๆนานๆทีเลย นะผมไม่ใช่นานๆอย่างเดียวนานทีเลยบางทีก็ถ้าขยันก็มาพ่นถ้าไม่ขยันก็ขี้เกียจก็ นอนครับผมเพราะว่า มาพ่นช่วงประมาณสองทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยนะผม อ่า เนี่ยครับก็ประมาณนี้ใช้สองอย่างของผมในสวนผมใช้แค่สองอย่างนะผมเจอ่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี เจ เอ็น ซี หกสามสามกับอ่าน้ำหมักขี้ค้างคาวทองแค่นั้นพอจบแล้วก็รดน้ำตามรอบ ครับ แค่นี้เป็นดินทรายนะผมเป็นดินทรายนะดินไม่ได้ดินดีเลยดินทรายเลย ดินทรายนาเนี่ยครับที่เขาปลูกทำนามันเป็นดินทรายเก่าเนาะมันก็เป็น อ่าไม่มีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยในดินเนี่ยดินทรายเลยเพื่อนๆ เนี่ยครับ คือจริงๆแล้วถามว่าอ่าการปลูกทุเรียนมันมีเทคนิคไหมเทคนิคมันก็มีครับแต่ว่า เทคนิคเป็นเยอะ เยอะมากจนไม่รู้จะเอาเอาเทคนิคไหนมาใช้กับเรา อันนี้เราคืออย่างแรกเลยเราจะต้องจับจุดให้ได้ว่า เราดินเราสมควรปลูกปลูกแบบไหนดีอะไรดียังไงดีนะครับผมของผมขนาดเป็นพื้นที่เอียงทำไมผมถึงผมผมถึงยกโคก เพราะผมก็ป้องกันด้วยป้องกันในเรื่องของน้ำขัง ตามพื้นพอมันจะมีร่องมีแอ่งอะไรเงี้ยผมก็ป้องกันก็ทำโพนมันดีกว่าง่ายกว่านะผม อ่ามันก็ทำให้เอ่อเราจัดการในเรื่องของน้ำง่ายด้วยนะครับผมถ้าน้ำขังแฉะ แช่ตลอดมันก็พื้นที่เอียงน้ำไหลก็จริงแต่ว่าถ้ามันน้ำอุ้มดินมากเกินไปในช่วงของหน้าฝนที่ตก เกือบทุกวันนะผมอย่างเงี้ย ความชื้นในดินสะสมเยอะมันก็ทำให้ต้นอาจจะป่วยได้เป็นโรครากเน่าได้นะผม อ่าก็ประมาณนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเนาะแล้วก็ ทำสไตล์บ้านๆก็จะได้ประมาณนี้นะผมอย่าไปคิดอะไรมากการปลูกทุเรียนนะครับสแลมผมบอกเลยว่าไม่ต้องกางผมแดดร้อนจะจัดมาก นะผมสแลมไม่ต้องกางไม้ไม่ต้องค้ำตัดปัญหาไปเลยสองอย่างครับผม ตัดปัญหาเรื่องอะไรความชื้นสะสมในดินหนึ่งครับผมในเรื่องของการสแลมสอง ในเรื่องของการใช้ไม้ค้ำยัน เอ่อตัดปัญหาในเรื่องของเชื้อรา ที่จะมากับไม้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็ค่อนข้างจะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะครับผม ตัดปัญหาไปเลยอ่าลองกลับไปดูเนาะที่ต้นเนี้ยย้อนไปดูคลิปเก่าอะจากที่เอ็นมาครึ่งต้นเลยนะผมนอนเลย ตอนนี้ก็ตั้งตรงแล้วเดือนหนึ่งก็ตั้งตรงแล้วนะผมไม่ต้องไปสนใจเขาอะไรมากมายรดน้ำให้ปุ๋ยตามรอบพ่นฮอร์โมนแค่นั้นจบนะครับ แบบผมนี่แหละคือง่ายๆอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากถ้าเราไปยิ่งประคบประหงมมากคือก็ เราพอเห็นเขาป่วยนิดนึงใบเป็นอะไรนิดนึงก็ เอาแล้วไม่รู้จะทำไงไปหาคำตอบหาไม่ได้ก็มานั่งเครียดนะผมเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยใบเป็นอย่างเงี้ยเป็นจุดบ้างอะไรบ้างเงี้ย เนี่ย เหลืองๆบ้างอะไรบ้างผมก็ไม่ซีเรียสนะผมปล่อยไปก่อนคือถ้าถ้าเขายังแตกยอดได้ แตกยอดได้อะไรออกใบออกแทงยอดอยู่ตลอด ยังไงเขาก็ไม่ตาย แล้วผมถ้าไม่เป็นโรคนะถ้าไม่เป็นโรคยังไงเขาก็ไม่ตาย ถามว่าโตช้าไหมก็อาจจะมีบ้างบางต้นโตช้าโตไวครับผมเพราะเราไม่ได้ทำแบบผมอย่างผมอ่ะผมไม่ได้ทำแบบตามสวนใหญ่ที่เขาทำแบบเชิงพาณิชย์เลยนะผม นะเขาทำเต็มตามรอบเต็มสูตรเพราะว่าเพื่อเขาที่จะต้องให้ต้นต้นไม้เขาโตไวเพื่อจะได้ผลผลิตไวออกไวได้จำหน่ายได้ไวเขาจะลดต้นทุนได้แต่ของผมทำแบบบ้านๆก็คือทำสไตล์บ้านๆคือเราลดต้นทุน แต่เราก็หวังผลผลิตนะครับไม่ใช่ไม่หวังผลผลิตเราก็หวังผลผลิตแต่คือเราลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะครับผมให้ต้นไม้เขาโตดี แทงยอดได้ดีใบอาจจะไม่สวยไม่เงาไม่ดำเหมือนทาง สวนใหญ่ๆเขานะผม แต่ขอให้ต้นไม้มันโตโตยังไงก็ออกลูกนะครับผม คิดมากแฟนซีเรียสมันก็ปวดหัวอันนี้ก็เดือนหนึ่งนะผมแล้วก็เริ่มจะจะปริยอดนะนี่เริ่มปริยอดแล้วนะผม เดือนกว่าๆเนาะเพราะว่าอันนี้ปลูกก่อนประมาณสองอันนู้นสองสองสองอาทิตย์นะครับผม อ่ามาอัปเดตให้ดูครับเพื่อนๆทุเรียนไม่ตัดรากขดหนึ่งเดือนเริ่มแตกยอดแล้วเนาะแล้วก็สายบ้านๆลดต้นทุนเนาะประมาณนี้ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมฝากไว้ครับสวัสดีครับ